สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ five year break even ความคาดหวังเงินเฟ้อ ห้า ปีข้างหน้า บวก เก้า basis point ปิดตลาดวันจันทร์ สองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบเกือบ หก สัปดาห์ ตัวยาว five year five year forward ค่อนข้างทรงตัว บวก หนึ่ง basis point ปิดที่ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนเริ่มชินกับคอมเมนต์ของประธานเฟดเซนต์หลุยส์คุณเจมส์บูลาร์ด ซึ่งแสดงท่าทีชัดเจนอีกครั้งว่าอยากให้ front load เริ่มปรับขึ้นดอกเบี้ยแรงๆ เพื่อเรียกศรัทธา นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อว่าธนาคารกลางหลักๆ ค่ะนำโดยเฟดน่าจะ live with inflation ใช้ชีวิตอยู่กับสภาวะเงินเฟ้อสูงยาวนาน โดยปรับนโยบายเข้มงวดเพียงเพื่อไม่ให้ระดับราคาพุ่งกระจายไร้ผู้ดูแล แต่ต้องไม่ถึงกับพังเศรษฐกิจ เพราะหนี้สาธารณะสูงขึ้นมากหลังโควิด น้ำมันดิบย่อลงชั่วคราวเพียงไม่กี่ชั่วโมง ราคาก็กลับขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ของปีค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ ทดสอบหลักกิโล เก้าสิบห้า เหรียญ สถานการณ์รัสเซียยูเครนยังไม่แน่นอน แม้ตลาดคลายความตึงเครียดลงบ้าง เพราะรัสเซียยังไม่ล้มโต๊ะเจรจา หุ้นและบอนด์ผันผวนสูงทั้งคู่ ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์กดดันบรรยากาศการลงทุน แม้หลายกองทุนหุ้นมี upside สูง หากเหตุการณ์คลี่คลาย ทว่าบอกยากค่ะว่าเมื่อใด เรายังคงยึดกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์เป็นหลัก โดยถือ เค ที Oil เค ที Energy และน่าสนใจซื้อเพิ่ม เค ที Mining ขณะที่ เค ที Gold ควรมีไว้กระจายความเสี่ยงค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่จุดหกเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย แปดหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศ ตอบรับแรงกดดันจากความกังวลสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังมีความไม่แน่นอน สร้างความกังวลให้กับการลงทุนอย่างมีนัยสำคัญ นักลงทุนจึงขายหุ้นเพื่อลดความเสี่ยง แม้จะมีแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มพลังงานบางตัวปรับเพิ่มขึ้นตามราคาน้ำมันก็ตามค่ะ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทค่ะปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสองบาทห้าสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทแข็งค่าจากช่วงเช้า ปัจจัยที่ทำให้เงินบาทแข็งค่ามาจากโฟลว์ของนักลงทุนต่างชาติที่เข้าซื้อสุทธิในตลาดพันธบัตรจำนวนมากประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ส่วนในฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ หลังก่อนหน้านี้ปิดบวกมา สาม วันติดต่อกัน เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน หลังจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐเตือนว่ารัสเซียพร้อมที่จะบุกโจมตียูเครนได้ทุกเมื่อ แม้ในระหว่างการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาว นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบเก้าจุดห้าเก้า จุด ลบ สองจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ เนื่องจากนักลงทุนเทขายหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และกลุ่มการเงิน หลังจากธนาคารกลางจีนส่งสัญญาณว่าจะไม่ใช้วิกฤตในภาคอสังหาริมทรัพย์มาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสี่ ร้อยยี่สิบแปดจุดแปดแปด จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน โดยล่าสุดสหรัฐสั่งย้ายสถานทูตอเมริกันในกรุงเคียฟไปยังพื้นที่ฝั่งตะวันตกของยูเครนแล้ว นอกจากนี้ค่ะตลาดยังได้รับแรงกดดันจากการที่คุณเจมส์บูลาร์ดประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์สนับสนุนให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยหนึ่งจุดหกเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบจุดเก้าสอง จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลงในวันจันทร์นะคะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน และความเห็นจากเจ้าหน้าที่เฟดเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนั้น ได้ส่งผลกดดันตลาด ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันแปดร้อยห้าสิบสองจุดสองศูนย์ จุด ลบ สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้าเจ็ด จุด ลบ สองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าเก้า จุด ลบ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยรับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ สัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบกว่า เจ็ด ปีค่ะ บวกขึ้นมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบห้าดอลลาร์สี่สิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล ท่ามกลางความกังวลที่ว่าสหรัฐและชาติตะวันตกอาจคว่ำบาตรรัสเซีย หากรัสเซียตัดสินใจบุกโจมตียูเครน ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกน้ำมันจากรัสเซีย ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบหกดอลลาร์สี่สิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ สาม เดือนค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างชาติตะวันตกและรัสเซียในประเด็นยูเครน สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมรับเดือนเมษายนบวก หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้าดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพฤหัสค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ